วันนี้นะคะ พี่เขาเอาโต๊ะมาส่งแล้วเราออเดอร์เป็นโต๊ะทำงานมานะคะ ทุกคนนะคะ ประมาณนี้เลยนะกล่องก็มียับเยินนิดนึงนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาแกะกันจ้า โดยรวมก็โอเคนะคะถือว่าได้อยู่เดี๋ยวลองกะดูนะ มีถลอกนิดหน่อยนะแต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งาน มีนี่ด้วย หนึ่งสอง ไม่งั้นจะเอาไปเก็บมุมนะทุกคน ก็โอเคนะคะ ใช่หรือเปล่า ได้อยู่ไหม หายไปอันนึงอ๋อมีนี่ด้วยนี่ค่ะ เก็บมุมนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ อ่ะและนี่ก็เป็นโต๊ะทำงานนะคะ ที่เราสั่งมาเนาะก็จะใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ ราคาก็หลักร้อยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็มีสองชั้นนะคะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าข้างล่างก็จะสามารถวางหนังสือวางอะไรได้นะคะ ทุกคนอันนี้ ราคาก็ไม่แรงนะคะ อยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะคะ800กว่าบาทนะจะพูดได้กันนะพี่ๆเนาะ ก็คือแน่นหนานะคะ สมกับแบบว่าความแข็งแรงของเขาอะสมราคานะคะนี่ก็ใช้งานได้ดีเลยนะคะสั่งมาเป็นสีเปลือกไม้นะคะ สีเหลืองเนาะใช้งานประมาณนี้นะแข็งแรงคงทนรับประกันแน่นอนนะคะ มีสปริงที่ขาให้ด้วยนะ ก็คือแข็งแรงประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคน ไปแล้วจ้านะคะวันนี้ก็มารีวิวนะคะ แกะโต๊ะทำงานกันค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ขาตั้งกล้องนะสั่งมาใหม่ ในระหว่างที่รอขาตั้งกล้องเก่านะคะแต่รอพี่มดส่งมาให้เนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันดูค่ะ ว่าอันนี้จะเป็นยังไง จะดีเหมือนอันเดิมไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องอันใหม่นะ อันใหญ่เหมือนกันนะคะ อันใหญ่เหมือนอันเดิมเลย โอ้ คล้ายๆกันด้วย <laughs> โอ้เนาะ ประมาณนี้นะ มีเป็นแบบเป็นเป้สะพายให้ด้วยนะ ทีเนี้ย รอบนี้นะ ถ้าลืมอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะสิ นี่นะ เป็นเป้แบบสะพายได้แบบนี้ ชึบนะคะ อันนี้ราคาถูกนะคะ ราคาดีมาก แล้วของก็คุณภาพนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ชึบชึบ โอ้ นี่เหมือนกันเลย เหมือนกันกับไอ้ที่สั่งมารอบที่แล้วนะ แล้วก็มีอันนี้แถมให้ด้วย แต่ต้องมาดูความแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบตัวหมุนนะคะ ตัวประกอบเข้าไปนี้เป็นตัวจับโทรศัพท์นะคะทุกคน ก็หมุนไปก่อนนะคะ หมุนให้มันแน่นๆเลยนะคะทุกคน แน่นได้ ไม่รู้ว่าแน่นไม่แน่นได้แค่ไหน ได้แค่นี้ก่อนเนาะ อ่ะ จะประมาณแค่นี้นะทุกคน คิดว่านะ เอาแค่แบบพออยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะทุกคนค่ะ ได้แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ความยาวนะคะ สูงนะนี่ ปรับได้น่าจะสามขนาด คล้ายๆนะ คล้ายๆกับอันเดิมนะคะ ความแข็งแรงก็ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ นี่ นี่นะ เอาไว้แทนอันเก่านะคะทุกคน ในระหว่างที่รออันเก่าเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย ปรับได้เหมือนกันนะคะ ปรับได้เหมือนกันเลย ฟึบฟึบฟึบ นะคะ จะประมาณนี้ <laughs> ได้นะ ถือว่าค่อนข้างที่จะแข็งแรงมั่นคงนะทุกคน ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ ไปแล้ว สำหรับขาตั้งกล้องมาแล้ว ไลฟ์สดได้แล้วทุกคน